สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปลายปากกาชี้ชะตาประเทศนะครับ อี พี ที่สามหรือสี่แล้วล่ะเราไล่เรียงมาเรื่อยๆนะอย่างที่บอกไปว่ามีทั้งรุ่นใหม่และก็รุ่นใหญ่นะครับในทุกแพลตฟอร์มของเราด้วยแน่นอนว่าพื้นที่ที่น่าสนใจคือพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปีหกหกเนี่ย ไปส้มถึงสามสิบสองแดงหนึ่งนะแต่ว่ารอบนี้ปีหกเก้ามันน่าสนใจครับตัวแปรมันเพิ่มมากขึ้น คะแนนมันมันมันไม่แน่เหมือนเดิมมันไม่แน่เหมือนเดิมเป็นพื้นที่การแย่งชิงประชาธิปัตย์กลับมา พลังประชารัฐยังอยู่รวมไทยสร้างชาติก็ยังอยู่ภูมิใจไทยเขาก็ต้องการที่จะช่วงชิงในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยเช่นเดียวกันด้วยแต่ว่าวันนี้ ท่านผู้ชมน่าสนใจครับเพราะว่าหนึ่งในแกนนำพรรคพลังประชารัฐนะครับพี่ผู้กองมาร์คครับวันนี้รับผิดชอบหัวหอกสำคัญในการดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนั้นทั้งหมดทั้งมวลกรุงเทพจะเอาอย่างไรและเรื่องราวในพรรคที่หลายคนก็ก็ถามถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะว่าเอ๊ะไปต่อไหมเพราะผมเพิ่งคุยพี่วันอยู่บำรุงเนี่ยแกก็เพิ่งออกไปคุณธีรชัยก็เพิ่งออกไปด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรด้วยวันนี้อยู่กับพี่ผู้กองมาร์คสวัสดีครับผู้กองมาร์คครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ก็ระยะเวลาอันสั้นก็นิดนึงอะครับ เพราะ
<laughs> มันบีบ
มันบีบเราค่อนข้างมากอะไรเงี้ยแล้วเราถ้าเกิดเรามีเวลามากกว่านี้เราก็คงเตรียมตัวได้มากกว่านี้ครับ
รู้รู้ตัวมาก่อนไหมว่ามัน ปึ๊บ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 อย่างนี้
คือต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าคงไม่มีใคร รู้ทุกเรื่องมาก่อนเพราะว่าในแต่ละคนแต่ละท่านก็เราเป็นระบบของประชาธิปไตย
ครับ อืม
ซึ่งทุกท่านก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแรงตัดสินใจมาปุ๊บเราก็ต้องรีบแก้ไขปัญหาณตรงหน้าเลยครับ
อืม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  เพราะมันมีการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่ตลอดเวลาถูกไหม
ใช่ครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเลือดเราจะไหลออกเสมอไปนะครับเพราะว่าบางทีก็มีหลาย
อืม
ๆ ท่านที่เป็นอดีตสสนะครับวันนี้ก็เพิ่งเปิดไปประมาณ
ครับ
หก ท่านแล้วอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วก็เป็นอดีตสสหรือบางท่านก็เป็นนักร้องชื่อดังอย่างท่านเรืองไกรอย่างเงี้ยครับอ่าท่านก็จะมาลงสสเขตในกรุงเทพมหานครคือเขตสี่ครับ
เออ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  เออไปคุยพี่เรื่องกันยังไงเนี่ย
เราก็ต้องไปจีบเขานิดนึงครับ
แต่แกก็แกก็ทำงานแกก็มีทำงานร่วมกับทางพรรคอยู่เป็นเนืองๆอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ คือเนื่องจากว่าพี่เรืองไกรเนี่ยเขาก็ช่วยเหลืองานพรรคมาตลอดนะครับ แล้วก็เราเห็นจังหวะว่าเออพี่เรืองไกรเนี่ยขายได้ในกรุงเทพมหานคร
อืม เออเว้ย
เราก็เลยไปจีบเขาพอจีบเขาก็ตอบตกลงว่าเอ้ยเอาสิอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็อยากทำงานรับใช้ประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเขตสี่อะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นเขตกรุงเทพชั้นในครับ
อืม อืมอืมอืม กรุงเทพชั้นในเนอะเขตสี่น่าจะแถวๆอินทามระของนี่ตรงนี้ป่ะฮะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมบ้านแกเออบ้านแกอ่ะ
ใช่ครับก็บ้านเขาเลยด้วยบ้านเขาเลยด้วยครับผมเขาก็บอกว่าผมสะดวกเลยอะไรเงี้ยผมไปได้เลยก็เอาผมก็โอเคครับก็คือเขตของพี่เขาเลยครับ
อ๋อ เออเออ เปิดตัวตรงตัวเปิดตัวจริงจังนะรอบนี้
แน่นอนครับ
อีกคนหนึ่งผมอยากรู้อาจารย์วัฒนาเส้งไพเราะ
ใช่ครับ
เพื่อไทยเก่า
ใช่ครับ
สิบกว่าปีนะโอ้โหสิบยี่สิบปีนะไปไปดึงไปยังไงนะเนี่ย
ครับ ครับ เป็นอดีตสสอยู่หลายสมัยครับแล้วเผอิญก็ต้องนำเรียนว่าสมัยก่อนผมก็อยู่พรรคนั้นเหมือนกันเรารู้จักกันมาอยู่แล้วผมก็เลยบอกพี่ครับในเขตของพี่เนี่ยผมว่าพี่ขายได้เพราะว่าเราก็มีการทำโพลอยู่ก่อนที่เราจะไปเชิญท่านมาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ อืม อ๋อเหรอฮะ
พอโพลโพลท่านก็มีคะแนนอยู่นะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปชวนท่านท่านก็ตอบตกลงทันทีครับ
อืม อืมพี่มาร์คอันนี้ผมถามจริงนะ เคยจะกลับบ้านเก่าบ้างไหม
<laughs> ก็ต้องนำเรียนตามตรงว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยผมชอบเรื่องนโยบายนะครับโดยเฉพาะเรื่องนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ใช่
ซึ่งเราอยากจะผลักดันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพรบอากาศสะอาด
อืม
นะครับแล้วก็น้ำที่บริสุทธิ์ซึ่งพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคที่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับแล้วก็ให้โอกาสและสิทธิ์ผมทำเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราอยู่ที่นี่แหละครับไม่ได้ไปไหนครับ
อืมอืมอืม อืมก็เลยไม่คิดกลับไปแล้วด้วยพ
ครับผีม
่มาร์คผมผมขอขยับไปที่พรรคนิดนึงนะเพราะว่าหลายคนก็สอบถามโอ้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะในช่วงระยะเวลาอันสั้นวันที่เราคุยกันเนี่ยซึ่งใกล้
ได้ครับ
on air ไม่กี่วันเนี้มันยังคุกรุ่นอยู่แหละ
ครับ
ตกตกลงพลเอกประวิตรไปต่อไหม
ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับท่านอาจจะลาออกจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ว่าตัวท่านเองหนึ่งยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะครับแล้วสองท่านก็ยังเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งอยู่นะครับทั้งสองตำแหน่งนี้ท่านก็ยังอยู่นะครับผมเชื่อว่าคนอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านมีความขยันและก็จริงใจทำงานให้กับประชาชนยังไงท่านไม่ทิ้งไปไหนหรอกครับ
อืม ครับ อืม อืมอืมอืม อืม
คือจริงๆก็ท่านก็เหมือนเป็น symbolic อยู่แล้วในพรรคนะครับถึงไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งนั้นในพรรคเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนให้ความเคารพและก็พร้อมฟังนโยบายของท่านครับ
ครับณวันนี้ยังยังเป็นหัวหน้าพรรคหนึ่ง
ครับ
สองคือปาร์ตี้ลิสต์
ปาร์ตี้ลิสต์ครับเบอร์หนึ่งอันดับที่หนึ่งอยู่เหมือนเดิมครับ
ลำดับที่หนึ่งอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ยังเอางี้ยังยังไม่วางมือ
ยังครับผมยังไม่ได้วางมือครับผมแต่เผอิญเนื่องจากสุขภาพของท่านก็อายุมากขึ้นปีนี้แปดสิบปีแล้วอะไรเงี้ยครับท่านบอกว่าถ้าเกิดท่านจะเป็นแคนดิเดตในท่านก็ต้องไปเดินหาเสียงไปช่วยผู้สมัครอันนั้นอาจจะลำบากครับผม
ยังนะ เออ ใช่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  เป็นเหตุผลเรื่องสุขภาพเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเอ่อทีนี้ตกใจไหมล่ะพี่วันอยู่บำรุงก็ไป
ครับ
คุณอาจารย์ธีรชัยก็ไปเนี่ยมันมันคือมันมีเหตุผลที่พอจะเล่าได้ไหมจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นได้ไหม
ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับก็เนื่องจากว่าในยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ต้องนำเรียนเลยว่าคราวนี้
อืม
พรรคพลังประชารัฐของเราเนี่ยไม่ใช่พรรคกระสุนอีกต่อไปแล้ว
อืม
เราจะเป็นพรรคกระแสครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านจะเห็นว่าคือโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ย เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบบแบบแบ่งเขตเนี่ย
ครับ ยี่สิบเจ็ด
เราเองก็ จะเปิดตัวสามสิบท่าน
อืม
นะครับจริงๆอยากจะเปิดทั้งสามสิบสามท่านเลยแหละแต่เผอิญอาจจะไม่ทันนะพูดตรงๆนะครับ
ครับ
ก็แต่ละท่านก็จะมีบทบาทในแต่ละในแต่ละหน้าที่บางคนเป็นนักธุรกิจนักวิชาการอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเป็นดารานักแสดงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านก็มาจากหลายวงการ
เออ ครับ มีดารานักแสดงด้วยพวกนี้
อ่ามีครับมีมีเช่นกันครับ
เออเออน่าสนใจอันนี้กรุงเทพใช่ไหมฮะ
กรุงเทพมหานครครับ
โอเคงั้นงั้นก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเหตุผลส่วนบุคคลที่ของอาจารย์ธีรชัยกับคุณวันอยู่บำรุง
ครับ
ที่อาจจะอาจจะมีความรักความผูกพันกับพลเอกประวิตรประมาณนี้ไหม
ครับ ครับแต่จริงๆท่านก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ก็ยังอยู่เออไม่ไม่บอกทำไม
ท่าน <laughs> ก็ยังอยู่นะครับ
พี่มาร์คได้บอกไหมอะเฮ้ยลุงป้อมยังอยู่นะได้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 เปิดใจอย่างนี้ไหม
เราก็สื่อสารเราเราก็สื่อสารกันครับว่าคือก็ต้องนำเรียนว่าเนื่องจากสุขภาพของท่านด้วย
อืม
ท่านอาจจะไปเดินหาเสียงช่วยไม่ได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าตามเวทีก็ด้วยตามวัยของท่านอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านก็เลยคิดว่าอยากจะให้คนรุ่นใหม่นะครับแล้วเราจะขออุบไว้สักนิดนึงนะครับว่าจริงๆก็ในวันที่ยี่สิบแปด
เออ
ธันวาคมนี้จะเป็นวันที่เปิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
อ่า
อ่าจริงๆก็มีคนรุ่นใหม่อีกหนึ่งท่านที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์สองครับ
ที่ไม่ใช่เฉพาะคุณตรีนุช
ใช่ครับ
เหรอฮะอ๋อมีคนหนึ่ง
ครับผม แอบเก็บไว้ก่อน
แต่ณวันนี้เราเห็นอยู่ในพรรคยัง
อ่าก็ช่วยงานอยู่ในพรรคครับอ่าไปช่วยงานอยู่ในพรรคอยู่แล้ว
อ๋อช่วยงานอยู่แล้ว เป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
เป็นคนรุ่นใหม่ครับ
ผู้ชายผู้หญิง
อ่าเป็นผู้ชายครับบอกบอกได้แค่นี้จริงๆขอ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 แค่นี้แล้วกันครับครับเป็นผู้ชาย
โอเค ยี่สิบแปดใช่ไหมฮะ ยี่หมายถึงว่าเปิดประตูยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปดต้องไปยื่นปาร์ตี้ลิสต์ไง
ยี่แปดยี่แปดครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ พี่มาร์คผมถามนิดนึงได้ไหมอันนี้ผมถามแบบนักข่าวการเมืองเนี่ยนะนิดนึงคือมันมีกระแสคนข้างนอกมองเข้ามาเฮ้ยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพรรคหรือเปล่าวะอาจารย์ตรีนุชจะมาโอ้โหเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนจะพูดนะพูดตรงคือจะเข้ามาแทนลุงป้อมแล้วอะ
ครับ
มันเป็นแบบนั้นไหม
คือจริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าท่านพลเอกประวิตรเองก็ท่านก็ยังอยู่ในพรรคของเรานะครับและท่านก็ยังเป็น
อืม ครับ
symbolic นะครับแล้วท่านเองก็ยังให้นโยบายต่างๆนะครับอย่างวันนี้ผมก็เพิ่งเจอท่านเมื่อเช้านี้ท่านก็ยังพูดเกี่ยวว่าเออเราต้องไปหาเสียงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับในแต่ละภาคนะครับท่านก็เชิญ
อืม อืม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  อืม
หัวหน้าภาคแต่ละภาคมาก็ให้นโยบายไปนะครับเราก็ไปทำในแต่ละพื้นที่ของเราเองครับ
ครับ อืมยังเดินหน้าต่อ
เดินหน้าแน่นอนครับ
คือคือพูดง่ายๆว่าโอกาสหลังการเลือกตั้งที่พลเอกประวิตรจะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ยังอยู่
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
ถูกไหมถูกไหมฮะ โอเคพี่มาร์คเอาเฉพาะพื้นที่กรุงเทพก่อน
ครับ
มันมันยากเนอะมันเอายอมรับมันต้องมันยากจริงๆด้วย ความยากจะทำยังไงให้มันไปทะลุความยากตรงนี้ได้วางยุทธศาสตร์ไงบ้าง
คือจริงๆเนี่ยเรามีหลากหลายนโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเองนะครับเราจะ
อืม
มุ่งเน้นเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ first jobber
ครับ
นะครับพวก startup
อืม
เราอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของว่าเออมีนโยบายว่าคนที่บริษัทต่างๆที่รับ first jobber ไปเนี่ยเราอาจจะมีเอ่อ incentive ให้กับบริษัทเพราะว่าต้องนำเรียนว่า
อืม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 
บริษัทต่างๆทีนี้ไม่รับเด็กจบใหม่ <laughs> นะครับเราเข้าใจถึงปัญหา
เออเรื่องจริงใช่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 
pain point นี้เลย นะครับก็แน่นอนว่าเขาก็อยากจะได้คนที่มีประสบการณ์สามารถทำงานได้เลยอะไรเงี้ยเราอาจจะมี incentive ให้ในตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็เราจะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
นะครับก็คือเป็น Green Economy
ครับ
ซึ่งทั่วโลกตอนนี้เขาก็พยายามที่จะสนับสนุนด้านนี้
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ food security
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยใครๆก็อยากมากินอาหารไทย อยากจะ มาเที่ยวเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
food security ได้แล้วก็เป็นอาหารเชิงคุณภาพสุขภาพสามารถส่งออกไปต่างประเทศเราไม่จำเป็นต้องไปแข่งราคาถูกกับประเทศเพื่อนบ้านอีกต่อไป
ครับ เออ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 
ถ้าเกิดคุณภาพของอาหารเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เราส่งไปออกเราสามารถขายได้ราคา
อืม
สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือสิ่งที่เราคิดว่ามันจะช่วยผลักดันโดยเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ เราคงเห็นอยู่แล้วว่าเกือบทุกวงการไม่วงการสื่อก็เช่นกันใช่ไหมครับโดนเอ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ไอ
วงการสื่อก็หนักหน่วงฮะพี่
อ่า distract
นั่งเหนื่อยเลยฮะ
ครับ เราก็คือสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
อืม
นะครับก็จะให้มีการศึกษาในการสอนไม่ว่าจะเป็นระดับของประถมมัธยมและมหาวิทยาลัยในการสอน
ครับ
เอ ไอ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างไปอย่างประเทศจีนสอน เอไอ
ครับ
ตั้งแต่ป หนึ่ง แล้ว
โอ้โฮ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยไม่พัฒนาเราจะไปตามเขาทันได้ยังไง
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรามีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งยวดเลยว่าถ้าเกิดเราทำพร้อมๆกันเนี่ยสามารถพัฒนาเศรษฐกิจได้แน่นอนครับ
อันนี้คลุมพื้นที่กรุงเทพหรือโดยรวมทั้งหมด
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับ
อื้อฮือ พี่มาผมกลับไปที่กรุงเทพนิดนึงนะ
ได้ครับ
พื้นที่ไหน เอางี้ พื้นที่ไหนที่ที่เราคาดหวังว่ามันมีโอกาส โซนนี้มันมีโอกาส
ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับในการ ส่งผู้สมัครทั้งสามสิบเขตในคราวนี้นะครับเราก็มีความมุ่งหวังประมาณ
ครับ
จริงๆอยากได้ประมาณสิบเขต
อืม อื
<laughs> นะครับจากในในในใจประมาณสิบเขตนะครับแต่ว่าโดยที่ปัจจุบันนี้เราก็มีอดีตสสมาสมัครกับเราประมาณหกเขตแล้วนะครับส่วนเขตที่เหลือเนี่ยก็บางท่านก็มีคะแนนสูง
ม ๆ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  ครับ อืม
นะครับที่ อาจจะประมาณ สองถึงสาม หมื่นคะแนนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกัน
อืม คือมันไม่แน่
ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนครับต้องนำเรียนว่าคนกรุงเทพมหานครเนี่ยวันนี้อาจจะใช่พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่
อืม เข้าใจ เข้าใจยาก <laughs> หรือวันนี้อาจจะใช่ไม่ใช่ในช่วง
วันนี้อาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะใช่ก็ได้นะครับ
สาม วันสุดท้ายอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ก็คอยดูนะครับเรามีของเด็ดแน่นอน
นี่
อ่าเจ็ดวันสุดท้ายก่อนเลือกตั้งอ่า
ของเด็ดนั้นเนี่ย คาดหวังกับตัวแคนดิเดตท่านที่จะเปิดตัวที่ ยี่สิบแปด นี้ด้วยใช่ไหม
อ่าก็เนื่องจากเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
อืม
นะครับก็คงจะโดนใจคนเอ่อ Gen Y Gen X แน่นอนครับผม
โอเค ขยับไปที่พื้นที่เราส่งครบทุกเขตไหมฮะ
ก็เผอิญ มันมีสามสิบสามเขตเราส่งสามสิบนะครับเพราะว่าอีกสามเขตอ่ะจริงๆเราหาไม่ทันนะครับ
ครับ โอเค
ผู้สมัครเนี่ยตอนแรกมาหนึ่งร้อยสิบสามคน
อืม
นะครับบางเขตก็มี สี่ห้า คน
ครับ
นะครับอย่างผมก็บางซื่อดุสิตในเขตผมในในเขตผมเองเนี่ยมีคนสมัครมาสี่คนนะ
ใช่บางซื่อ
<laughs> ก็ต้องมาให้คณะกรรมการคัดสรรอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นผู้คัดสรรถึงต่อให้ผมเป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นการกรรมการคัดสรรด้วยครับผม
โอเค อืมอืม ไม่จิ้ม ไม่ได้จิ้มไม่ได้จิ้มอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ได้จิ้มครับ
โอเค ทีนี้ทั่วประเทศล่ะครับ
ทั่วประเทศเนี่ยนะปัจจุบันนี้ก็ประมาณสองร้อยนิดๆครับ
ก็พอสมควร
อ่าสองร้อยนิดๆครับ
อืม ส่งแค่นี้ สองร้อยนิดๆ
ครับเราก็อย่างที่นำเรียนครับเราเปลี่ยนแล้วครับเราจะไม่ใช่เป็นพรรคกระสุนเป็นพรรคกระแสครับ
เออ น่าสนใจ โมเดลน่าสนใจเนอะ
ครับ
พี่ พี่มาร์คยัง ยัง ยังหวังปักหลักไปที่พื้นที่ภาคใต้บางเขตอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับเพราะว่าต้องนำเรียนอย่างนี้คือครั้งที่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยการเลือกตั้งปีหกสิบหกเนี่ยเราได้สสภาคใต้อยู่หลายท่าน
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราก็พยายามรวบรวมนะครับคนที่ได้คะแนนเยอะในภาคใต้มาทำงานร่วมกันนะครับ
อืม อืม
แล้วเราก็ได้คุยกันหลายรอบแล้วแล้วก็นโยบายของภาคใต้คราวนี้ชัดเจนนะผมนำเรียนแค่นี้แล้วกันครับ
อืม คือ
ก็ส่วนใหญ่ภาคใต้ก็เป็นพวกราคายาง
อืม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 
พืชผลทางการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีนโยบายที่ชัดเจนที่ช่วยเหลือพวก ชาวไร่ชาวนาครับ
ครับ พี่มาร์คเท่าที่สังเกตดูผมไปนั่งไล่ดูนโยบายรอบนี้เนี่ย เหมือนพยายามจะพุ่งเป้าไปที่รายประเด็นมากขึ้นป่ะ
ใช่ครับ
คือคือ คือพุ่งเป้าเหมือนฉีดยาไปที่ ไปที่แผลนี้ แผลนี้ แผลนี้อย่างนี้ไหม ประมาณนี้ไหม
ใช่ครับ
ไม่ ไม่หว่านรวม โทษนะคือไม่หว่านรวมในลักษณะพรรคใหญ่แบบเดิมอะอันนี้พูดตรงๆอะแต่ว่าเราจะพุ่งเป้าไปที่รายประเด็นรายประเด็นเป็นเพื่อเจาะฐานแบบนี้อย่างนี้ป่ะฮะ
ผมนำเรียนอย่างนี้เลยครับคือคือการเลือกตั้งครั้งนี้ผมว่ามันพิเศษ
อืม
คำว่าพิเศษเนี่ยคือระยะเวลาเราก็น้อย
ครับ
นะครับและทุกคนต้องการความชัดเจนเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่เนี่ย
เออ
เราไม่สามารถตัดเสื้อเป็นผ้าโหลได้
เออใช่
นะครับเราจะเป็น tailor-made เลยนะครับแก่งกรุงเทพมหานครนะครับมีห้าสิบเขตสสสามสิบสามท่านในแต่ละสามสิบสามท่านเนี่ยในพื้นที่ของท่านเองเนี่ย
อืม
ท่านก็ต้องมาดูปัญหามันคืออะไรแล้วเราก็จะขายปัญหาตรงนั้นแหละในพื้นที่
อืม
อาทิเช่นอย่างพื้นที่ของบางซื่อดุสิตอย่างเงี้ยครับก็เป็นพื้นที่ที่เอาพูดตรงๆเลยนะ อ่ามีคนเขาเรียกผมว่าผู้กองขี้หมา
ทำไมอ่ะ
อ่า
ขี้หมาเยอะเหรอ
เพราะว่าขี้หมามันเต็มตามชุมชนครับบางซื่อกับดุสิตเนี่ยอ่ามันมีประมาณแปดสิบชุมชนได้แล้วขี้หมามันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กปัญหาน้อยเราก็จะไปแก้ให้โดยเฉพาะปัญหาขี้หมาหน้าบ้านท่านเราจะไปแก้ทันทีอันนี้คือประเด็นของผมเลยครับที่ผมอยากจะที่ผมอยากจะทำเพราะว่า
จริงมาเนี่ย ครับ เออเฮ้ย เฮ้ย ได้ได้สื่อสารยัง
ได้สื่อสารเรียบร้อยแล้วครับนะตอนนี้เราจะสื่อสารแล้วครับผมแล้วก็ต้องนำเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องน้ำขัง
อืมอืมอืม
ถามว่ามันเป็นปัญหาคลาสสิกเลยในชุมชนพอฝนตกทีโอ้โหน้ำมันก็ไหล
อืม
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นคูคลองลำธารต่างๆนะครับทางน้ำเราต้องรีบแก้ไขอันนี้คือประเด็นหลักของในเขตของผมเองครับ
ครับ พี่มาร์คที่โทษนะที่เรียกว่าผู้กองขี้หมาหมายถึงนโยบายของเราถูกไหมเขาเขาไม่ใช่ไม่ใช่มุมลบไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าแต่เราขายเรื่องนี้เขาเลยเรียกว่าเราว่าผู้กองขี้หมาอย่างนี้
นโยบายของเราเลย ไม่ใช่ครับ ขายเรื่องนี้เลย เป็นผู้กองขี้หมาเลยอันนี้นโยบาย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเจ๋งเลย เจ๋ง
จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องขี้หมาถ้าเกิดผมมาเก็บขี้หมาหมดเลยทุกชุมชน
ได้เปิดตัวโครงการนี้มานานยัง
ก็สักพักหนึ่งแหละครับ
ลอนช์มานานแล้วเหรอฮะ
อ่าสักพักหนึ่งแล้วครับครับ
ได้ได้เริ่มได้เริ่มทำไป
อ่าสักพักหนึ่งแล้วครับ
เหรอฮะอ๋อแต่มันเยอะจริงใช่ไหม
ครับผม โอ้มันเยอะจริงๆต้องนำเรียนว่าพอไปเดินเนี่ยผมว่าไม่ใช่เฉพาะที่แบบบางซื่อดุสิตหรอก
ครับ
คนที่ลงชุมชนเนี่ยท่านเข้าใจเลยปัญหาเนี้ยพอเดินไปปุ๊บบอกเฮ้ยระวังระเบิดนะระวังระเบิดนะอะไรเงี้ยเราต้องคอยตะโกนบอกกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่ามันคือ
เออใช่ใช่ใช่
pain point ของคนแบบ ชุมชนในกรุงเทพมหานครเลยอ่ะเออ
ไม่ทันได้คิดเนาะ
เออเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
มันไม่เออเฮ้ยแต่แต่มันอยู่ในหมวดสิ่งแวดล้อมนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมก็เลยแนบเข้าไปในในในนโยบายของพรรคด้วยบอกว่าถ้าพรรคพลังพลังพลังประชารัฐเรามาเนี่ย
อ๋อ
ทั้งห้าสิบเขตในกรุงเทพมหานครเนี่ยในชุมชนต่างๆต้องสะอาด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แบบโอ้เราไปเดินต้องคอยระมัดระวังมันเป็นกลิ่นมันเป็นโรคติดต่ออะไรเงี้ยครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ผมว่าเป็นปัญหาคลาสสิกมากซึ่งไม่มีใครเคยเคยพูดถึงเลย
อ่า อ๋อเฮ้ย ไม่ ผมครั้งแรก
ครับ
พี่มาร์คผมไม่ได้ข่าวมาสิบห้าปีนี่ครั้งแรกจริง
ครับ
พี่มาร์คนิดนึงอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของของการที่ไปจัดการเรื่องขี้หมาเนี่ย
ก็ชาวบ้านเนี่ย
ร้องเข้ามาหรือไงหรือไง
ไม่คือชาวบ้านเนี่ยแหละคือเราไปเดินหาเสียงเงี้ยครับหรือเราไปแบบพบปะประชาชนอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหหน้าบ้านมันสกปรกมากเลยเราเดินไปตรงไหนมันก็แบบโอ้โหมีแต่แบบเออกองขี้หมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้ถ้าพวกผมมาผมอาสาแก้ไขปัญหาขี้หมาก่อนเลย
เออเว้ย ครับ เขาชอบไหม
เขาชอบมาก
เราได้สื่อสารไปในโซเชียลมีเดียอย่างนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับเราพอเราสื่อสารปุ๊บก็บอกเฮ้ย นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าถามว่าเราจะบอกโอ้เศรษฐกิจปากท้องเนี่ยทุกคนพูดแต่เป็นภาพใหญ่จับต้องไม่ได้อันนี้ผมว่าชัดเจนเลยถ้าพวกเรามาพื้นสะอาดชุมชนสะอาดทุกคนกล้าเดิน
เออ เออ เฮ้ย เฮ้ยพี่เจ๋งอ่ะเออแต่มันเป็นปัญหาจริงๆนะ
อย่างสบายใจ ปัญหาจริงๆครับนะครับผมว่าผมว่าทุกคนเนี่ยที่ไปเดินอยู่ในพื้นที่อ่ะนะครับเอ่อว่าที่ผู้สมัครทุกพรรคอ่ะที่ไปเดินเนี่ยผมว่าเจอปัญหาเดียวกันอ่ะ
ใช่ไหมครับ เออ
แต่ว่าไม่มีใครเคยเอาเรื่องนี้มาแก้ไขผมก็เลยบอกถ้างั้นผมอาสาเป็นผู้กองขี้หมาเองก็ได้ไม่มีปัญหาเลย
โอ้โหก็กลายกลายเป็น nickname ไปเลยกลายเป็นฉายาไปเลยพี่มาร์คทีนี้ไอไอตัวตัวการจัดการขี้หมาเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
จะอยู่ในพื้นที่เฉพาะตัวบางซื่อ ตรงนี้หรือว่าหรือว่า
ห้าสิบเขตเลยครับ
อ๋อห้าสิบเขตคือเป็นหนึ่งนโยบายปูพรมร่มร่มเดียวกันอย่างนี้ในพื้นที่กรุงเทพ
ห้าสิบเขต ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ เสียงตอบรับดีอันเนี้ยประเด็นเนี้ย
ดีครับ เพราะชาวบ้านชอบแหละเพราะว่ามันแก้ไม่ได้สักที
อืม
นะครับแล้วก็แบบบางคนเขาบอกเอ้ยบ้านแต่ก่อนแบบอาพอสะอาดปุ๊บกลางค่ำกลางคืนมีใครมาทิ้งระเบิดไว้พอตอนเช้ามาเหม็นอีกแล้ว
ครับ ผมอยากรู้แล้วแก้ยังไง
โอ้ยตรงนี้ไม่ได้ยากเลยคือจริงๆอ่ะชาวบ้านเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับแต่ครั้งแรกจะไป clean up ให้ก่อนเลยนะอ่ะผมพูดอย่างนี้เลย
โอเคไปปูพรมปูพรม
ครั้งแรกก็ clean ปูพรม clean ให้หมดเลย
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้นโยบายหูตาสับปะรด
อืม
อ่าซึ่งชาวบ้านช่วยเหลือกันเองเราจะมีแพลตฟอร์มขึ้นมาสามารถแจ้งได้สามารถช่วยเหลือนะครับสามารถมีคนตอบตลอดเวลาก็เป็นความช่วยเหลือของชาวบ้านเองแล้วก็ส่วนกลางครับ
อ่า ที่จะเข้าไปเหมือนจะเข้าไปจัดการทำความสะอาดนี้นะเพราะว่าเราคงไปไปห้ามน้องๆที่เขาเป็นสุนัขจรจัดไม่ได้
ที่เข้าไปบริหารจัดการใช่ครับ ไม่ได้ครับใช่ครับ
ถูกไหมถูกไหมครับถูกไหม
ครับ
เออเออเออ
แต่จริงๆแอบแอบบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสุนัขเพื่อนบ้านนี่แหละ
เอาได้
<laughs> ส่วนใหญ่ <laughs> หน้าบ้านตัวเองสะอาดแต่ว่า <laughs> หน้าบ้านตัวเองแต่หน้าบ้านคนอื่นก็จะนิดนึง <laughs> ไม่หรอกครับก็คือเราสามารถปูพรมได้แล้วผมว่าก็ต้องความความช่วยเหลือของทุกคนนะผมก็เชื่อว่า
พี่ เขาจะเข้าแพลตฟอร์มไหมเนี่ยเขาจะตีกันก่อนไหมเนี่ย โอเค โอเค เออนี่น่าสนใจ
วันนี้เราไม่อยากให้หน้าบ้านเราสกปรกก็อย่าไปทำให้หน้าบ้านหน้าบ้านคนอื่นเขาสกปรก
ครับพี่พี่มาขอนิดนึงมีสักอีกสักเรื่องไหมในพื้นที่กรุงเทพจุดขายมีอีกไหม
อ่าก็คือเรื่องของ ตามท่อต่างๆอ่ามันจะก็จะมีเราจะไปลอกท่อ
อืม อืม
นะครับระบายน้ำเนี่ยปีละสองครั้ง
อืม
นะเพราะว่าพอเราไปเดินทุกๆครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยน้ำมันจะเอ่อมากเลย
อืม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 
แล้วก็บางทีโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้สะอาดมากพอน้ำมันเอ่อมาเนี่ยมันสกปรกทั้งหมดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม
เราก็จะไปทำนโยบายเกี่ยวกับว่าน้ำสะอาดมีอยู่จริงในกรุงเทพ
น้ำสะอาดมีอยู่จริงในกรุงเทพ
ในกรุงเทพใช่ครับ
น้ำสะอาดหมายถึงน้ำน้ำน้ำไม่ใช่น้ำดื่มนะจะ
ไม่ใช่ครับ
น้ำหมายถึงน้ำตามจุดโค้งจุดทางอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าน ใช่ครับก็คือน้ำตามคลองคูคลองต่างๆหรือทางน้ำเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยผมก็เชื่อว่าพอเราเนี่ยไปเดินในตามชุมชนเนี่ยพูดเลยว่าในชุมชนต่างๆเนี่ยโอ้โหน้ำมันก็จะสกปรกแล้วก็เน่าอะไรเงี้ยครับอ่าเราก็จะไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ ใช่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 
clean up ให้ก่อนซึ่งมีหลากหลายนโยบายผมเคย launch ไปเรียบร้อยแล้วไปทำพื้นที่ตัวอย่างมาด้วยซ้ำไป
อืม อืม อืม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 
อะไรบางชุมชนในเขตบางซื่อเองน้ำสะอาดมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเกิดเราเอาโมเดลนี้ไปขยายทุกชุมชนทั้งห้าสิบเขต
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าเราทำได้ครับ
โอเคพี่มาร์คมีมีของขายสักสักหนึ่งถึงสองอันเอาระดับชาติระดับชาติระดับประเทศ
นะฮะ
มีจุดไหนไงบ้าง
คือนำเรียนอย่างนี้ครับ เราเข้าใจเลยว่าคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีความต้องการที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะผลักดันเรื่องของ Clean Food
อืม
อ่าเรื่องของ Clean Food เนี่ยถ้าเกิด ทุกแพลตฟอร์มเลยใครอยากจะทำพวก Clean Food Super Food ต่างๆเนี่ย
ครับ
พลังประชารัฐเองเรามีนโยบายสนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำ
อืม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 
ตั้งแต่ช่วยเหลือท่านตั้งแต่ท่าน innovation
ครับ
นะครับในการผลิตออกมาเราเป็นผู้ที่จะช่วยหาตลาดให้ท่านไปขายเพราะว่าถ้าของดีไม่มีตลาดก็ไม่มีประโยชน์ถูกต้องไหมครับ
อืม อืม
เราจะพอเราไปขายได้แล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะตลาดเมืองไทยนะฮะเราทำ business matching
ครับ
ทั้งไทยและต่างประเทศประเทศไทยเราเนี่ยมีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเรื่อง food security อยู่แล้ว
เออ
ถ้าเกิดเราทำพวก superfood ได้ผมสาผมเชื่อมั่นเลยว่าประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถที่จะขายของนะครับ
อา
superfood เนี่ย ไปต่างประเทศและทำให้ไปต่างประเทศซื้อของของเราทุกคนจะเป็นเถ้าแก่หมด
อา อืมอืม
อ่าจะเป็นเถ้าแก่น้อยเกิดขึ้นอีกมากมาย
ๆ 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 อืม เถ้าแก่น้อยหลาย ๆ รายแบบนี้
หลายๆรายใช่ครับ
อันนี้คือจุดขายสำคัญ
จุดขายของเราครับ
โอเค พี่มาร์คช่วงสุดท้ายผมกลับมานิดนึงนะ คือหลายคนพูดคนคนที่กำลังกำลังดูพรรคพลังประชารัฐอยู่กำลังเมียงมองอยู่เนี่ยนะ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟนๆพลเอกประวิตรก็คงมีอยู่เยอะแหละ
ครับ
ยังเดินไปต่อแน่ๆ
ครับ
ถูกไหมฮะ แต่มีการคุยอย่างเงี้ยผมอยากรู้ว่าเฮ้ยเราเราคุยไหมว่าไซส์ของเรามันเปลี่ยนแปลงไป มันไม่เหมือนตอนปี หกสอง สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดต ไม่เหมือนตอนปี หกหก ที่ที่ยังที่ยังอยู่ไซส์ขนาดใหญ่ขนาดกลางกลางใหญ่อยู่แบบนี้ แต่ในวันนี้เราเขาเรียกเราจัดการกับยุทธศาสตร์ในพรรคที่อาจจะมีสัดส่วนเล็กลงมาแบบนี้ยังไงเออ
ต้องนำเรียนว่า <coughs> ก็เหมือนนำเรียนไปข้างต้นนะครับว่าตอนนี้พรรคของเราเนี่ยจะทำเป็นพรรคกระแสแล้ว
เออ
นั่นหมายความว่าเราจะขายนโยบาย
เป็นหลัก
เป็นหลักและต้องเป็นนโยบายที่สามารถจับต้องได้จริงผู้สมัครในแต่ละเขตต้องรู้ปัญหาของท่าน
อืม
แล้วก็เอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ยไปขายต่อประชาชนซึ่งพอไปขายต่อประชาชนเรามีความเชื่อมั่นว่า <coughs> สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์
ดื่มน้ำได้ก่อนดื่มน้ำได้ก่อนก่อน กำลังกำลังสุขนะท่านผู้ชมฮะอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าที่ถามเนี่ยเพราะว่าก็เชื่อว่าก็เชื่อว่าในฐานะผู้นำของพรรคด้วยเนี่ยก็คงมีคนก็คงมีคนถามแบบนี้เยอะแหละเชิญต่อพี่มา
ต้องนำเรียนเลยว่าช่วงนี้ก็โทรศัพท์ดังตลอดเวลา ไลน์ก็แทบตอบไม่ทันกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงสองสามวันสุดท้ายใช่ไหม
ถ้าเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นครับ
โอ้โห <laughs> แต่หมายถึงตัวเป็นประวิตรไม่ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ท่านยังอยู่แน่นอนครับ
ไม่นะไม่นะโอเคพี่มาผมถามนิดนึงผมถามนิดนึงคือผมถามนี้ถามกว้างๆอย่างนี้ช่วงนี้เขาเริ่มเขาเริ่มมีการพูดถึงการจับไม้จับมือเหมือนกัน
อยู่แน่นอนครับ ครับ
ผมเชื่อในพรรคเราต้องคุยแหละเราต้องคุยแน่ๆแหละ เราคุยประเด็นเรื่องการจับไม้จับมือในหลังการเลือกตั้งยังไงบ้างอะ
คือนำเรียนอย่างนี้
มีเงื่อนไขไหม
<coughs> คือนำเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าจะไปจับกับพรรคไหนอันนี้เรายังไม่ได้คุยกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันเนี่ย
อืม
ว่าเราจะไม่จับมือกับพรรคที่เป็นสีเทาแน่นอนครับ
เฮ้ย
จริงครับ
อันนี้พูดในนามพรรคได้เลยนะ
ได้เลยครับ
ผมไม่เขียนข่าวได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ ถ้าพรรคสีเทาเราไม่จับมือแน่นอน
แต่แต่เราเราไม่ได้บอกพรรคไหนนะ
อ่าใช่ครับ
เราไม่ได้บอกพรรคไหนแต่หมายถึงถ้าเกิดมีเรื่องมีราวการตรวจสอบตรวจสอบอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นนโยบายของท่านประวิตรอยู่แล้วครับ ท่านบอกชัดเจนว่าถ้าพรรคไหนเป็นพรรคสีเทาเราไม่รัฐบาลด้วย
โอเค
เอางี้เลยครับ
เอาเอานะ
เอาอย่างนี้เลย
ช็อตนี้ผมลงนะวันโอเค
ได้เลยครับ
อันนี้ชัดเจนคุยเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โหนิดนึงมันจะทำให้ทางเลือกเราบีบลงไหมในการถ้าถ้าเกิดจะต้องแต่งตัวผมไม่ได้หมายถึงพรรคอะไรยังไงไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดจะต้องแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าร่วมรัฐบาลด้วยมันมันช่องทางมันจะบีบรัดลงไปไหมหรือหรือพร้อมไม่เป็นไร
ต้องนำเรียนอย่างนี้เลยว่าถ้าเราไปร่วมรัฐบาลกับเขานะครับ แล้วก็ มันไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ ความจำเป็นที่จะไปร่วมไม่มีครับ
อืมอืม
ตรงๆเลยครับ
ไม่ว่าจะพรรคไหนเราไม่ได้บอกเป็นพรรค เอ บี ซี ไม่ใช่แต่หมายถึงถ้าเกิดพรรคนั้นเป็นพรรคไหนก็ตามแต่
ใช่ครับ
โอ้โห อ่ะ เจ๋งมากอ่ะแต่นี่ชัดเจนนะ
ชัดเจนชัดเจนครับ ชัดเจนครับ
ที่แรกนะ
ครับที่แรกเลย
เดี๋ยวผมไปเขียนเดี๋ยวผมไปเขียนข่าวหลังเสร็จเนี่ย
ได้เลยครับ
โอเคพี่มาร์คฝากถึงการทำงานของพลังประชาประชารัฐช่วงโค้งสุดท้ายนี้ครับเชิญครับ
ก็นำเรียนอย่างนี้ครับ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านไม่ได้ไปไหนนะครับ ท่านก็ยังเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ยังเป็น ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรคอยู่นะครับ พรรคพลังประชารัฐเองนะเรามีความหวังที่จะพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้โลโก้ของพรรคเราก็เปลี่ยนไปสีก็จะเป็นแถบสีเขียวอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ใช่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 
เรามุ่งเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง Clean Food นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าเราจะสามารถสร้างเถ้าแก่น้อยหลายๆเถ้าแก่น้อยเต็มไปหมดนะครับ เพื่อจะผลักดันเศรษฐกิจของไทยให้ดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับท่านผู้ชมนี่คือทั้งหมดของ ปลายปากกาชี้ชะตาประเทศนะเอาสั้นๆกระชับแบบนี้แต่แน่นอนเป็นไวรัลในหลายประเด็นแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่กองมากมากครับพี่กองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกัน อี พี หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ